สำหรับใครที่อยากเล่นโดรนนะครับ แต่ยังไม่อยากเสียเงินซื้อ เพราะว่าอาจซื้อมาแล้วอาจจะเล่นไม่เป็นบ้าง บินตกบ้าง บินชนบ้าง ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยววันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาบอกนะครับ นั่นก็คือการฝึกเล่นโดรนในจินตนาการนะครับผม ให้เราจินตนาการนะครับ ว่าเรากำลังจับรีโมทอยู่อยู่ในมือ แล้วจำปุ่มควบคุมต่างๆให้ได้นะครับ ให้เราตั้งค่าเอาเองก็ได้ เราเซตในระบบของเราเองเลย เพื่อความเข้าใจง่าย ถ้าเราเลื่อนฝั่งซ้ายนะครับ มือฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือฝั่งซ้าย เลื่อนขึ้น หรือเลื่อนไปหน้า โดรนมันก็จะขึ้น ให้เราจินตนาการว่าอยู่บนหลังคา เลื่อนลงปุ๊บ ให้ลงระดับอยู่เสมอกับหลังคาปุ๊บ เลื่อนฝั่งซ้ายปุ๊บ ก็คือโดรนมันจะหมุน เลื่อนฝั่งขวา โดรนก็จะหมุนขวา ถ้ากดซ้ายค้าง มันก็จะหมุนวนซ้าย กดขวา มันก็จะหมุนวนขวา ให้เราจำภาพอย่างนี้นะครับ เลื่อนไปหน้า โดรนขึ้น เลื่อนลง โดรน โดรนลง เลื่อนซ้าย โดรนหมุนซ้าย เลื่อนขวา โดรนหมุนขวา อันนี้คือปุ่มซ้ายมือ คราวนี้มาดูปุ่มขวามือนะครับ ปุ่มขวามือคือ เลื่อนไปหน้า โดรนขึ้นไปหน้า เลื่อนไปหลัง หรือลงมาล่าง เลื่อน โดรนถอยหลัง เลื่อนไปซ้าย โดรนเคลื่อนซ้าย เลื่อนไปขวา โดรนขึ้นขวา นี่นะครับ ให้เราทำแบบนี้สักสี่ห้ารอบ ใช้เวลาประมาณ สองสาม นาทีก็จบแล้วครับผม แค่นี้ก็สนุกเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวชน ไม่ต้องกลัวตก ไม่ต้องกลัวเครื่องบินมาชนด้วยนะครับ เพราะว่าเราฝึกในจินตนาการก่อน เมื่อฝึกในจินตนาการแล้วครับ ถ้ามันยังไม่สนุกพอ สนใจของจริงที่ตะกร้า เน้นฝึกของฝึกบินก่อนได้นะครับ แล้วค่อยอัพราคาได้ ก็มีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ